โดยการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมชายแดนท้องถิ่นไทยและเมียนมาเพื่อที่จะดูแลปัญหานี้เพื่อทำให้การลักลอบค้ามนุษย์ลดน้อยลงค่ะ เรื่องสำคัญของการประชุมคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือ ที บี ซี ครั้งที่ สามสิบสอง ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดระนองช่วงเช้าที่ผ่านมาคือการขยายความร่วมมือด้านข้อมูลข่าวสารระหว่างไทยและเมียนมาเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ที่มีการดำเนินการอย่างเป็นขบวนการทั้งจากนายทุนในไทยและเมียนมาโดยใช้ประเทศไทยเป็นเส้นทางผ่านของแรงงานผิดกฎหมายชาวโรฮิงญาทั้งจากประเทศบังคลาเทศและจากรัฐยะไข่ประเทศเมียนมาเพื่อเดินทางต่อไปยังประเทศที่สาม
ทางเมียนมาเองเขาก็ เห็นด้วยในเรื่องของการร่วมมือกันเพื่อที่จะ กำจัด หรือว่าเพื่อที่จะติดตามพฤติกรรมของกระบวนการค้ามนุษย์เหล่านี้นะครับซึ่งมีเขาก็ทราบว่ามีทั้งในส่วนของนายทุนชาวเมียนมาและก็ ชาวไทยของเราในเขตพื้นที่ ระนองกับเกาะสอง หรือมะริดเนี่ยเป็นเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ไปประสานสอดคล้องกับ ปลายทางก็คือในเขตประเทศที่สามที่ เขาเหล่านั้นต้องการเดินทางไปนะครับ
พันเอกเกรียงไกรซึ่งรับผิดชอบความมั่นคงด้านจังหวัดระนองตั้งความคาดหวังว่าการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างสองฝ่ายจะช่วยแก้ไขปัญหาการลักลอบค้ามนุษย์โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีชาวโรฮิงญาพยายามที่จะลักลอบเข้ามาไทยด้านฝั่งทะเลอันดามันสูงถึง แปดพัน คนและยอมรับว่ากังวลกับสถานการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากเกิดความขัดแย้งระหว่างชาวพุทธและมุสลิมที่รัฐยะไข่
ผมว่าแนวโน้มจากสถานการณ์ ในห่วงที่ ชนกลุ่มน้อยนี้เขามีปัญหาเรื่อง เรื่อง ภายในนะครับ ระหว่างพุทธมุสลิม ในพื้นที่ รัฐยะไข่ของเมียนมาเนี่ย มันก็ทำให้การแนวโน้มการอพยพ ออกจากพื้นที่สูงขึ้น สูงขึ้นโดยเฉพาะในห่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนเมษายนนี้เนี่ย มันเป็นช่วงที่ลมสงบการเดินเรืออุปสรรคมันมีน้อย
เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของกองทัพภาคที่สี่ตั้งข้อสังเกตต่อการนำเข้าแรงงานผิดกฎหมายชาวโรฮิงญาในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาว่ามีการทำงานอย่างเป็นขบวนการจากนายทุนของทั้งสองประเทศนำเรื่องประมงขนาดใหญ่มาดัดแปลงพื้นที่ใต้ท้องเรือเพื่อความสะดวกในการลักลอบนำเข้าแรงงานผิดกฎหมายชาวโรฮิงญาที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายระหว่าง สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อหัว รัฐบาลเมียนมาได้ปฏิเสธตลอดช่วงที่ผ่านมาไม่ยอมรับว่าชาวโรฮิงญาที่หลบหนีเข้าไทยเป็นคนสัญชาติพม่า พร้อมกับปฏิเสธที่จะรับชาวโรฮิงญาเหล่านี้กลับประเทศนะคะ ส่งผลให้เกิดปัญหาตกค้างในไทยของชาวโรฮิงญาที่หลบหนีเข้าเมืองจำนวนมาก